โอ้โห
ยอมลืมหน้า น้องเข้าเมืองฟ้า มาแล้ว
ตี 1:35แล้วนะครับในค่ำคืนนี้ที่โรงกลึงเขาเขียว
จดหมายพยอมที่ ส่งให้พี่บอกยัง ศึกษา กำลังเรียน ให้พี่รอวันน้อง
เนี่ยก่อนตาย 5 เดือนเนี่ย
มา
พยอมลืมนา
มีชุดเดียวนี่แหละ
เสร็จการศึกษา ปลายสิงหา แน่
มีคนไปเจอเขาบอกว่า
นี่ก็ประกวดได้หลายเวทีเนี่ย
โอ
ครูส้ลานี่อย่างรักเลยคนนี้
เปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นสีทอง
อ่ะ
จึง
มาโชว์เดี่ยวนี่ครูสลาชอบมากเลยคนนี้
บรรยากาศบรรยากาศ
กลุ้มใจ
สุดท้าย
พายพอกลัวพยอม
มาม่าในโรงกลึง
น้องลืม
ไม่ใช่หน้าโรงกลึง
แล วันดวงใจ แพงตอนน้องแปรรักไกล
วันดอกพยอมเคยหอมกลางทุ่ง ทิ้งนาเข้ากรุง
ให้ฟังให้ฟัง ไม่ได้ให้ร้อง
โอ้ยพอ มันก็ห้องได้เนาะ
คนเขาเจอมา
รู้ ให้ฟังบางทีอารมณ์ต้อง
นี่พอ
เขาว่าพยอมไกล
ฟัง รู้ว่าได้ต้องฟัง
เจอน้องในห้องใสใส เขาลืมไปมีเบอร์เสียด้วย
เอ้
ให้ฟังไม่ได้ให้
จากมส
ย
ร้อง
นั้นตั้งตารอเรียนหม
ฟังเสียงเขา
อยังไง เบอร์นั้น ทำไม หรือมีไว้เพื่อดูสักสู พี่ยังสงสัย หรือว่ามาถึงคราว
คนนี้ได้รางวัลเยอะมากเลยคนนี้ไอ้จิวเนี่ย
อ่า
บอกพี่
ดัง
โอ้ยอยากหูยพอ
น้องสวย มา รวยหรือ เลว
โอ้ยศิลปินน้องๆนะ
แล้วพอสักก็
เล่นกีตาร์นะพรศักดิ์มาเรียกว่า
cover ให้เลยนะ
มาเป็นต้นฉบับให้ หลังจากนั้นก็ไม่คิดว่า
จะตาย
5 เดือน ผ่านไปพรศักดิ์จะ เรียกว่า
จบชีวิต
เสียชีวิต ตอนนั้นยังสดใสอยู่มาก
เขาก็อ้วนอ้วนอ้วนแบบร่างกายไม่ดีแล้วนะ
วันดอกพยอ
อืม
พอสักอ้วนอ้วนร่างกายไม่ดีแล้วสังเกตเลยนะบวมตัวบวมละ
ม เคยหอ ม
อืม
สังเกตเลยสังเกต
ทิ้งนาเข้ากรุง
อืม
ลืมกลิ่นกอง
ตัวบวมตัวบวมละ
รังไฟ
บวมกระต่ายละ
คนเขาเจอมา เขา เรามอง เจอน้องในห้องใสๆเขาลืมไป มีเบอร์สี
ชาวนาโมโซ นั่งตั้งตารอเรียนมอ ไง เบอร์นั้นมีกันทำไม หรือมีไว้เพื่อดูสะสวย พี่ยังสงสัย หรือเพื่อหมายถึงความร่ำรวย
อืม
บอกพี่หน่อยคนสวย มาถึงรวยหรือ เล
โอ้โหสุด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 
แต่
นะ
ไม่บอกให้ฟังบางทีต้องฟังเขา
บทเพลงในค่ำคืนนี้
นะตบมือกันตบมือตบมือกัน
พยอมลืมหน้า เอา
พี่พรศักดิ์เราอะ
สุดสุดหนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์ส่องแสง สุดท้ายจบลงด้วย มาม่าในโรงกลึงเนอะไปหน้าโรงกลึงในโรงกลึง
มาลง ที่เก่าเวลาเดิม
<laughs> ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ตี 1:30
อีพอ